สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ลูกยิ่งโตยิ่งเหมือนแฟนเก่าสามีสงสัยก็เลยตบตีภรรยา พอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาสามีถึงกับพูดไม่ออก เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่งโดยเรื่องราวระบุว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของสามีภรรยาคืออะไร คือความเคารพและความเชื่อใจใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีความไว้วางใจระหว่างสามีภรรยาความสัมพันธ์นั้นคงไม่ยืนยาวเหมือนสามีของเจินเพราะว่าไม่เชื่อใจทำให้เกิดเรื่องขึ้นมา เจินมีลูกชายหนึ่งคน ตอนที่ลูกเพิ่งคลอดทุกคนมีความสุขกันมากเนื่องจากสามีเป็นลูกชายคนเดียว เมื่อคลอดลูกคนนี้ออกมาก็กลายเป็นดวงใจของทุกคนในบ้าน แต่ยิ่งเด็กชายคนนี้โตขึ้นกลับไม่เหมือนพ่อสักนิดเดียวทุกครั้งที่สามีพาลูกออกไปข้างนอกทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกชายเธอไม่เหมือนเธอแม้แต่นิดเดียวถึงคนพูดจะไม่ได้ตั้งใจแต่พอฟังบ่อยๆเข้าสามีของเธอก็ไม่ยอมพาลูกไปไหนอีกเลยแถมยังเริ่มสงสัย เนื่องจากก่อนเจินจะแต่งงานเธอเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งนานมากซึ่งสามีก็รู้และรู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยเพราะงั้นสามีของเธอจึงสงสัยว่าใครเป็นพ่อของเด็ก วันหนึ่งสามีของเจินกินเหล้าเข้าไปแล้วก็ตบตีเธอ แถมยังพูดออกมาว่า บอกมาว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอกับใครกันแน่ คำพูดของสามีทำให้เกิดแผลใหญ่ในใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะเคยรักคนอื่นแต่หลังแต่งงานเธอก็รักเดี่ยวใจเดียวดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้กลับโดนสงสัยว่านอกใจมีลูกกับคนอื่น วันต่อมาเจินเลยพาลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ ผลออกมาว่าลูกเป็นลูกของสามี เจินเลยเอาผลตรวจไปโยนใส่หน้าสามีและทิ้งใบหย่าไว้ให้เขาเซ็น เมื่อมองเห็นผลตรวจนึกย้อนไปถึงวันที่ดูถูกภรรยาสามีของเธอก็เลยตบหน้าตัวเอง บอกว่าตัวเองไม่ใช่คนรู้สึกผิดและขอให้เธอให้อภัย แต่เจินบอกว่านี่เป็นปัญหาที่ต้นตอไม่สามารถให้อภัยได้จากครอบครัวอบอุ่นดีๆมีลูกมีภรรยาเขากลับสงสัยจนทำมันพัง คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ